คณิตคิดไวสไตล์พี่เหลิมวันนี้มาสอนเทคนิคการแยกตัวประกอบแบบดึงตัวร่วม การดึงตัวร่วมเนี่ยนะครับบางทีเขาจะเรียกว่าการแยกตัวประกอบแบบแจกแจง ซึ่งรูปแบบนี้ง่ายมากๆเลยนะครับเทคนิคในการทำก็คือให้เราเนี่ยเขียนไอ้พวกอ่าแต่ละพจน์พวกนี้หรือแต่ละตัวพวกนี้นะครับให้อยู่ในรูปการคูณกันเท่านั้นเองว่าเอ๊ะเลขอะไรนะที่มันคูณกัน เสร็จแล้วนะครับให้เราเนี่ยทำการดึงตัวเหมือนมันอ่าออกมาเท่านั้นเอง สี่ เอ็กซ์ กำลังสองอ่ะถ้าแยกให้แบบละเอียดสุดๆเลยนะสี่ก็จะเกิดจากสองคูณสองอ่าส่วน x กำลังสองก็คือ x คูณ x อ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้น้องก็จะแยกออกมาได้เป็นสอง สองตัว แล้วก็ x สองตัว เสร็จแล้วนะครับก็บวกกับอ่ะอีกอันนึงอันนี้สิบ สิบเกิดจากอะไรสองคูณห้าครับอ่าเสร็จแล้วนะครับตัว x ก็ติดไว้ วิธีการทำง่ายมากๆน้องแค่ดูว่าเอ๊ะมีอะไรนะที่มันเหมือนกันก็ดึงออกมา เพราะฉะนั้นน้องจะสังเกตเห็นว่าเลขสองเนี่ยเหมือนกันเห็นไหมอีกอันนึงที่เหมือนกันก็คือตัว x อ่าเพราะฉะนั้นนะครับน้องจะสามารถดึง สอง เอ็กซ์ ออกมาได้แค่นี้เองครับนะวิธีการดึงตัวร่วม เสร็จแล้วพอน้องดึงเสร็จปุ๊บนะครับมันจะมีตัวที่น้องไม่ได้ดึงออกมา อย่างเช่นอันนี้นะครับก็จะมีสองกับมี x อ่าก็ให้น้องเขียนติดไว้อ่าอยู่ในวงเล็บแค่นี้เอง ส่วนตัวหลังจะเหลือเลขห้าครับซึ่งอันนี้ตรงกลางเครื่องหมายเป็นบวกนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเหลือบวกห้าแค่นั้นเอง หรือถ้าพี่เขียนให้น้องดูง่ายๆก็คือไอ้ตัวที่ดึงออกมาแล้วอะลบออกไป <laughs> เพราะฉะนั้นน้องก็จะเหลือแค่ สอง เอ็กซ์ บวกกับห้าครับเรียบร้อย อันนี้คือที่มาครับนะแต่ว่าเวลาน้องไปสอบก็พยายามดูตัวเหมือนนะให้เร็วครับดึงตัวเอ่อดึงตัวร่วมให้เร็ว มันก็จะช่วยประหยัดเวลาได้เยอะเลย แต่อันนี้เป็นที่มานะอ่ะส่วนอันนี้นะครับก็แยกตัวประกอบแบบละเอียดเลยนะ ก็จะเป็นสองคูณสามได้หกแล้วก็ x กำลังสามก็คือ x สามตัวเลย ลบกับนะครับตัวเก้าเนี่ยก็คือสามคูณกันสองตัวสาม สามเป็นเก้าอ่าเพราะฉะนั้นน้องจะสังเกตเห็นว่าตัวที่เหมือนกันก็คือ สาม เอ็กซ์ ตัวนี้นั่นเองเห็นไหมเพราะฉะนั้นน้องก็จะดึง สาม เอ็กซ์ เนี่ยออกมาได้ เสร็จแล้วนะครับตัวที่เหลือมีอะไรบ้างอ่ะก็ไปเขียนก็จะมีสอง x สองตัวนะก็เป็น x กำลังสองอ่าส่วนนะครับอันนี้เป็นเครื่องหมายตรงกลางคือลบอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือเลขสามเท่านั้นเองเนี่ยจบละเรียบร้อย เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ง่ายมากๆอ่าเสร็จแล้วลองดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งอย่างเช่นอันนี้ น้องจะสังเกตเห็นว่าอันนี้เป็นสิบ
สิบเนี่ยเกิดจากสองคูณห้าอ่าส่วนนะครับ x กำลังสองก็เกิดจาก x คูณกันสองตัว ลบกับตัวข้างหลังอันนี้ก็คือ ห้า x
ห้าเนี่ยแยกไม่ได้แล้วน้องอ่าเพราะฉะนั้นนะครับน้องจะสังเกตเห็นว่าตัวนี้น้องดึงเลขอะไรออกมาได้ ดึง ห้า เอ็กซ์ ออกมาได้เนี่ยเรียบร้อย เสร็จแล้วน้องก็เขียนตัวที่เหลือเท่านั้นเองก็จะมี สอง เอ็กซ์ อ่าแล้วก็อะไรลบครับอ่าเพียงแต่ว่าข้างหลังเป็นไงน้องดึงออกไปเกลี้ยงแล้วเห็นไหมน้องดึงไปเกลี้ยงแล้วถ้าเกิดไม่เขียนเลยนะ อันนี้ให้รู้ไว้อันนี้คือเลขหนึ่งครับเพราะว่าเลขหนึ่งอ่ะเขาไม่จำเป็นต้องเขียน ห้า เอ็กซ์ คูณหนึ่งมันก็ได้ ห้า เอ็กซ์ นึกออกไหมเพียงแต่ว่าพอน้องดึงออกไปหมดแล้วอ่ะจะไม่เขียนเลยมันก็งงนึกออกไหมว่าเออเฮ้ยเลขมันหายไปไหนหมดเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยถ้าเกิดไม่เหลือเลยนะให้น้องเขียนเลขหนึ่งแค่นี้เองครับเรียบร้อย
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือวิธีการดึงตัวร่วมนะครับหรือวิธีการแยกตัวประกอบแบบแจกแจงนั่นเอง